ไม่ไกลเลยกัน ไรแล้ว มีปัญหาเหรอแล้ว สวัสดีครับทุกคนพบกับผม NEKOSHI อีกแล้วอัดแล้ว อีแมวโลก ก็วันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า FAR Changing Tides นะครับ เราอยู่กับ Live Twitch ด้วย ถ้าเกิดใครขึ้นเข้ามาก็คุยกันได้นะครับ แต่ว่าข้อความไม่ขึ้นนะ บอกไว้ก่อน เริ่มเกมเลยแล้วกัน จากที่เราเล่นภาคที่แล้วไปนะ เป็น Far Lone Sails ที่เราขับ รถไฟปะ <laughs> รถไฟที่มีล้อเกวียน อันนี้อะไรเนี่ย เริ่มมาก็ได้ว่ายน้ำเลย เฮ้ย เฮ้ยละเอ้ยจ้า นี่ ถามไปตอนเนี้ย มากันต่อ เมื่อกี้ขึ้นไตเติลเกมนะครับ FAR Changing Tides แล้วก็ อารมณ์น่าจะแบบเดียวกันคือเป็นคนอยู่คนเดียวใน Post Apocalyptic ไปไงวะเนี่ย ลงข้างล่างเหรอ บรุงบรุงบรุง หิวน้ำเลยอะไม่ทันเริ่มก็หิวน้ำแล้วอะ ชุบ ชุบ ก็ถ้ามันกระตุกยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่านี่ใช้เป็นโปรแกรมจำลองนะ เพราะเราไม่สามารถเอาเครื่อง Switch มา ต่อเข้ากับ พี ซี แล้วก็เพื่อบันทึกหน้าจอได้ก็ เล่นเป็นตัวจำลองไปก่อนละกันนะครับ ฮัซ่า ฮัซ่า โดดข้ามอ๋อกด B ถ้ากดเยอะมันจะโดดมาก กด <laughs> มี อีเมลก็ลอง นี่ขึ้นเหรอ ขึ้นดี เอาจาน ขึ้นดีครับ กดขึ้นแล้วอ่ะ ข้างล่างเหรอ ข้างล่างไปไม่ได้ ต้องขึ้น เอ้า ขึ้นแล้วไม่ขึ้นให้ด้วย ทำอะไรอ่ะ ขึ้น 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 มันไม่ขึ้นให้อ่ะ เฮ้ย What ไม่ขึ้นให้เฉยเลย ในเซฟที่เราลองก่อนหน้านี้มันขึ้นได้ฟะ คุณดี คุณดี โอ้ย เราร้องอะไรเดี๋ยว นิวเกมเลยแล้วกัน บั๊กและ โต๊ะเป็นอะไร ใช่อยู่ เริ่มมาก็เจออุบัติเหตุ เลยนะครับ คือไม่สามารถผ่านไปได้ เริ่มเล่นใหม่ จริงตามเมื่อกี้จริงแล้วกดกดขึ้นแล้วมันน่าจะขึ้นบันไดให้นะ ไปแบบเร็วๆถึงตรงเมื่อกี้เลยแล้วกัน แล้วค่อยต่อ เดี๋ยวตัดแค่ตรงเมื่อกี้ รอดมากเลย ไปด้วยความเร็วสูง บรึง แล้วเราก็ว่ายอาจจะไม่ไม่ใช่เนี่ยแล้วเราก็ว่ายน้ำได้นานมากเลยนะครับ ภาคนี้มีเกี่ยวกับน้ำด้วย แต่ว่าเราต้องเป็นเรือหรือเปล่า ภาคนี้เป็นรถ ภาคนี้เป็นเรือว่ะ ตุ่ม ขึ้น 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 เอา คนจนเขาเหรอ มันไม่ขึ้น ไม่อยู่ตรงนี้ไง ขึ้น กดขึ้นแล้ว ขึ้น ขึ้น ปะโถพอเริ่มอัดแล้วก็เป็นอย่างนี้ไง ขึ้นแล้วนี่ อ้าว อ้าว <laughs> ใช้ใช้จอยกดขึ้นไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดใช้ ดี แพด กด ขึ้นได้ช่วย อ่าโอเคได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นว่า ตรงบันไดเราจะใช้ อ้าวได้แล้ว ต้องใช้คีย์แพด ตุ๋ม มา ไปด้วยความเร็ว ทำเวลาหน่อยแล้วกัน กับเกมนี้ก็ผมคิดว่าคอนเซปต์น่าจะเหมือนเดิม คือการพายเรือในสถานการณ์ post apocalyptic เมืองโลกที่แตกไปแล้ว ใช่ไหมโล ใช่เราบอก ไปละ เขาเห็นอยู่ตรงแถวๆตรงนู้นน่ะ นู่น ก็ไม่รู้แล้ว ไปกันต่อ ในระหว่างที่แมวกำลังร้อง หาของ เราก็เล่นเกมของเราต่อไป อะไรเนี่ยโล โลมันคุยกับคุณต่างหากเราไม่ได้คุยกับเขาเลย ทำหายแล้ว ไปขึ้นไป สำหรับเกมนี้ก็นั่นแหละนะ เราตกจากที่สูงได้ไหมนี่อะไรอ่ะ ให้เราไปทำอะไร น่าจะ อ่า ใช่จริงด้วย ล็อกอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไป ไป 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 ถ้าตามสูตรเราต้องเจอเรือเราเราไม่ใช่หรอทำไมเราได้ว่ายน้ำนานจังอะ แบบนี้จะดีไหมเนี่ย บุ๋ง บุ๋ง อ่ะบุ๋งบุ๋ง บุ๋งบุ๋งบุ๋ง บุ๋งบุ๋งบุ๋ง บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครอยู่ใน stream นี้ก็ยาวๆนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่นาน ถึงนานมาก ปกติ session อาจก็ต้องนานอยู่แล้วปะอุ๊เกิดอะไรขึ้น โหลดผี เออโหลดผีอีกแล้ว โอ้ให้ลงมาในนี้เหรอโอ้ลง ซึบ ตึง ลองกดปุ่มนี้ครับ ขึ้นดิ โอเค เปิดสวิตช์อ๋อ นี่คืออะไร เหมือนมันดูดนะ อ๋อ ชัดเลย ดูดเลย ดูดให้หมด ยุ่งอ่ะโอ้อ่า นี่คืออะไร โอ้ เหมือนกับว่าเขาใส่ชุดให้เรานะครับ อันนี้ผมซูมเข้ามาให้ดู ว้าว ชุดที่เท่จังเลย เป็นรูปน้ำด้วย เออถอดไม่ออก อะไรวะเนี่ย ปอง เป็นชุดประหลาดนะครับ โอเค ประตูเปิดแล้ว เหมือนกับบันไดถ้าเราจะเปิดได้ต้องกระโดดชนเนาะถึงจะเปิด เฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ชุดนี้ทำให้เราว่ายน้ำได้สะดวกขึ้นป่ะดูดิ เอ้ย นี่ไง ไปเลย ขึ้นไป จึง โอ้ประตูเปิดแล้ว อาจ้า โอเค ตุ๋ม ชุ่ม มีไฟฉายให้ด้วย เอ้า อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้เห็นอะไรนะหยิบออกมาหมดอ่ะ ชุ่ม ถ้ามันไม่มีก็ค่อยหาก็ได้แถวนั้นแหละ เอ๊ะ ตอนนี้ไปทำอะไรอ่ะ โอ้ บันไดว่ะ ชัดเลย คุณหาหมดแล้วเหรอตรงที่เก็บขวดน้ำคุณก็หาแล้วเหรอ มันก็ไม่มีอะไรแถวไหนห้องน้ำหรือเปล่าดูหรือยัง เอ้า มันก็ต้องช่วยหาใช่ไหม รู้สึกว่า ผมจะพลาด เพราะว่าตั้งใจว่าจะอัดแบบไม่ให้มันกระตุกแบบนี้นี่ก็คือกระตุกทำไม ว่าเราต้องไปโผล่กับอีกโปรแกรมหนึ่งแทนละ แป๊บหนึ่งนะครับ โหลดอยู่ มา ต้องตัดอีกแหละ ตัดต่อตั้งแต่แรกมาหลายรอบเกินไปละ นี่ถึงตรงไหน โอ้ ถึงไกลอยู่ฮะ ตรงที่เก็บข้าวดูหรือยัง ตรงผ้าห่มดูแล้วเหรอ ไม่ดูเหมือนยังไม่ได้เปิดดูเลย กลับมาอีกแล้วเกม FAR Changing Tides นะครับ มาเริ่มต้นกันใหม่ อีกแล้ว FAR Changing Tides ตรงนี้รู้วิธีการผ่านแล้วครับ ก็ขอไปด้วยความเร็วหน่อยละกัน นี่นะเป็นส่วนที่ตัดออกเนาะ ว่าเราเล่นต่อตรงนู้น แล้วเราค่อยเอานี้ไปแปะตรงนู้น หลังนี้ก็สบายๆฮะขึ้นเหรอปึ๊บ แล้วความเร็ว โอเค ได้ละ ปูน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 ลงลงลงปลาตัวสีประหลาดจังอ้าล่วงหลุดวืดเก็บกระโดดวืดมากเลยเกมอ๋ออ๋ออ๋อตุ๋มสวัสดีช่องชั้นห้าคนด้วยนะครับ ถ้างงว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังอัดเกมชื่อ FAR Changing Tides นะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะ พิมพ์มาได้นะครับ อ่านแชทอยู่นะครับ ไปเราต้องไปถึงตรงที่เราเล่นค้างไว้ให้ได้ จะได้อัดต่อ ไป ไปกันเลย ขึ้นนานจังวะ โอ้ย ตกโคตรจะแรงเกือบแตก ย่า ผม ผม เมื่อกี้มันกล่องสมบัติเราเปิดได้ป่ะนะ ไม่รู้ ผ่านมาแล้ว ปุ๊บ ย่า บางทีมันก็วิ่งช้าฮะ น่าจะเป็นที่จอยผมแหละ จอยผมใกล้พังแล้ว ไปกัน กล่องลอยได้ มันไม่ไปข้างหน้าดีๆวะ เอ้ย ริวจิน simulator นี้ก็ปรากฏว่าโหลดแบบโหลดถี่ยิบเลย อันนั้นโหลดไม่ถี่ขนาดนี้แต่ว่าอันนั้นมัน ค้างตอนเข้านิดนึงครับ อันนี้ก็ มาเปิดสวิตช์นี้ ดูดน้ำ แหละ ถ้าเสียงเกมดังไปหน่อยก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้ อ่ะ ลงนี่หว่าลืม อุ้ยจอย ไป โอ้ ซูมซูมซูม พอจะก้มหน้าหน่อยนะฮะ เพราะว่าเล่นเกมแล้วแบบเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ โอ้ ได้ชุดใหม่มาแล้ว อ่า ถึงตรงที่เดิมแล้ว โอ้ย ถอดไม่ออก มันแน่น มันติดหัว ปอง โอเค ไปกันต่อครับ จริงๆวันนี้ว่าจะเล่นวาโลนี่หว่า ลืมได้ไงเนี่ย ขี้เกียจแล้วอะ เปิด อ้า อ้า ไปแล้ว ทานทวนน้ำ ทวน ทวนน้ำ ปุ๊บ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก <laughs> ก็น่าจะเป็นเกม puzzle นิดหน่อยนะ โอ้ ต้องขึ้นทางนี้ลืม ชู เปิดเลย มา เราโดดข้ามแล้ว ไป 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 บุ๋ม ตรงนี้ครับ ตรงก็มีแผ่นไม้ เราต้องหยิบมา ออกมา เรียบร้อย แล้วก็ ดันไปครับ ตรงทางที่เราต้องขึ้น จะได้ทำการเปิดตัว มา ผ่านด้วยความเร็วสูงว่ะ สปีดรันก็มาวะวันนี้ ไป ชึบ ชึบ จ๊ะเอ๋ ก็มีการโหลดเนาะ แต่ไม่ ไม่มั่นใจว่าจะหนักไหม ถ้าเป็นเอาหนักก็อาจจะต้องกลับไปเกมเดิม ผมว่ามันไม่ได้หนักเท่าเกมเดิมเนาะ โหลดดังได้อยู่ กระตุกนิดหน่อย นี่คืออะไร กดสวิตช์เหรอ ไม่ได้ กดข้างหน้าก่อน เหยียบเหรอ แปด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 โอ้ ปลดล็อก โอ้ ใบเรือ โอ้ โหลสำเภาเกมมิ่งอะครับ ดัน ไปเลย โอ้ รู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะมีตำแหน่งที่เราต้องทำเยอะผิดปกติป่ะ ดูดิ เราต้องไปเอาตะขอข้างบนมาด้วยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ เกี่ยวไว้ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เลื่อนใบเรือเหรอ เช็ดดู รอบนี้ของจริงทำได้หลายอย่างเลยทีนี้ ลองเล่นไปข้างหน้าดู อ๋อ เลื่อนข้างหน้าเพื่อเปิดใบเรือให้มากขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็นถอยละ ให้แรงเรือต้าน